สวัสดีค่ะคุณไม้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มิสเตอร์กฤษณะ
สวัสดีครับ เคยเจอกันนะครับ
How are you again?
บาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สจเขาว่าอะไรพี่
ส
มิสเตอร์เจีย
จ
Who the attend provincial อะไรนะ
How are you?
provincial
Nice to meet you.
Representative.
representative
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
Sawadee krap. Good morning and welcome to the project involving the repairs to the main road outside of the mining lease and in joining up with the main road that takes us to Khao Sai and Tap Klor. The safety of our employees at Akara Mining is paramount and number one. It's our first value, safety. Safety going not only at work, but going to and from work. For that reason, we have decided to assist the local government in immediate repair work to the main access road to the mine to ensure that we provide a safe environment for our employees traveling to and from work. It can be quite dangerous. There are a number of potholes on the road, and we need to ensure that not only our employees, but also the local community, it is also a safe means of access and a safe means for traveling to and from in the local areas. Thank you.
คุณไม้บอกว่าเราต้องทำถนนเส้นนี้อย่างเร็วที่สุด เพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่ประชาชนแล้วก็ พนักงานของบริษัทนะคะต้องเดินทางไปมา เราอยากให้ถนนเส้นนี้ให้มันเป็นถนนที่ปลอดภัย แล้วก็เรารอไม่ได้เรื่อง safety นี่เป็นเรื่องอันดับหนึ่งทุกคนต้องมาทำงาน แล้วก็กลับบ้านด้วยความปลอดภัย รวมทั้งว่าประชาชนที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้ และอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าช่วยเหลือส่วนของทางราชการนะคะให้ได้ทำงานได้เร็วขึ้นตรงส่วนนี้ค่ะ แล้วก็สำคัญที่สุดทุกคนต้องมาทำงานด้วยความปลอดภัย
ขอบคุณบริษัทนะครับ ที่บริษัทเล็งเห็นถึงความปลอดภัยของ คนในชุมชนที่ใช้ประโยชน์จากถนนเส้นนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทางบริษัทอัคราไมนิ่งเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ทำให้ชุมชนของตำบลเขาเจ็ดลูกเนี่ยที่ใช้สัญจรไปมาสำหรับถนนเส้นนี้นะครับ ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น และก็มีความปลอดภัยในการสัญจรไปมา ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่บริษัทเอกชนที่เข้ามาดำเนินกิจการอยู่ที่นี่เล็งเห็นถึงความปลอดภัย เล็งเห็นถึงสาธารณูปโภคที่มีการสัญจรไปมาได้ปลอดภัย และก็สะดวกขึ้นนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ให้ความกรุณานะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างจังหวัดพิจิตรกับจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะคนสัญจรไปมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เราได้การซ่อมแซมบำรุงจากบริษัทอัคราไมนิ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สร้างความร่วมไม้ร่วมมือในระหว่างบริษัทเอกชน และก็หน่วยงานราชการที่อยู่ในพื้นที่ในขณะเดียวกันผลประโยชน์ตกอยู่กับชาวบ้าน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงและขอขอบคุณอีกครั้ง
สภาพเดิมถนนตรงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ขอบคุณครับ ถนนเส้นนี้มันลักษณะที่ทั่วไปเนี่ยจะเป็นคล้ายๆ กับเป็นหลุมขนมครกกันนะครับ จะมีพังเป็นจุดๆๆไปตลอดทั้งเส้นทาง และจะมีบางช่วงที่มาเป็นหลุมใหญ่นะครับ ประสบอุบัติเหตุบ่อยครับ รถจักรยานยนต์คว่ำมั่งนะครับ รถที่ผ่านไปผ่านมาไม่คุ้นเส้นทางก็ เสียหายนะครับ ยางระเบิดมั่งเป็นมาอย่างนี้ หลายครั้งนานนานพอสมควรนะฮะมีการซ่อมแซมแล้วก็มีการเสียอยู่อย่างเงี้ยบ่อยนะฮะและวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่บริษัทเข้ามาให้ความดูแลแล้วก็ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้อะไรมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค